เอาแล้วครับสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะมาอยู่กับเราในแบบ CVC หรือชื่อเต็มก็Character vs Character นั่นเอง แบบนี้เหมือน BVO นะครับสามารถแบนได้เลยเนี่ยอยากแบนตัวไหนใช่ไหมเรากดปุ๊บแบนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีให้เรียกโหมดเกมโหมดนะ ก็โอเคผมว่าใช้ได้นะ skill ก็ ทำมาค่อนข้างโอเค พาที่ผมมาเล่นเป็นเจ้าโทริโกะดีกว่า โคตรโหดผมบอกเลยโทริโกะ <laughs> โหดจัด เดินหน้าตี มา แล้วก็ item ก็จะมี item พวกการสุกงกับ skill ด้วยนะ ดีอยู่นะเวอร์ชันเนี่ยอย่างเช่น item นี้ก็เนี่ย เฮ้ยดาวอะไรวะ โอ้ ไม่บวกด้วย status บวกอะไรเท่าไหร่ยังไงไม่บวกไม่บอกเลยไม่ใช่ไม่บวก <laughs> ผิดแนวเข้าไป นี่โล่ บวก INT เหรอ แบบนี้ผมบอกลืมบอกนะยิ่ง INT เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะ skill มันแบบ ใช้ mana เยอะมากนะ ดูนะครับโทริโกะ หนังสืออุ้ยโมเดลสวยนะหนังสือตัวเนี้ย นี่ <laughs> เค้กประกอบ เรื่องสองเลยนะครับโทริโก ผมบอกได้เลยว่าโทริโกโคตรโหด รู้จักหมูล็อกไหมของโดตา2อ่ะ หรือโดตา1ก็ได้มันจะไอเนี่ย เวลาตีปุ๊บมันจะถลายอ่ะ แล้ว skill ติดตัวแบบดูดเลือดด้วยนะครับ โอ้เป็นไงล่ะ ต่อไปก็เวล5นะครับ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าโคตร โคตรโหด ต้นเกมก็จะงั้นๆแหละเพราะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากครับ เอ้ยดาคุนิวนัสึชิดเกมออกฟูรี่เลยเหรอฮะเลือดเงินเยอะออกฟูรี่เลยฟูรี่เลยเหรอ แต่ไม่อยู่นานๆนะฮะ เราทำอะไรไม่ได้นะครับเราได้แต่วิ่งตามเราไม่มี skill เลยนะครับกดใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ skill นี้ก็จะเป็นคลื่นเหมือนเทนสกะเทนโช แล้วเนาะดูดิผมวิ่งเลย <laughs> ผมทำอะไรมันไม่ได้เลยคืออย่างเดียวเขาต้องฟาร์มครับ ในข้อเสียของโทริโกะแต่เวลามัน late มามันโหดมากเลยนะ โอ้เชียเอ้ย ไอ้ดักวันนี้ไอ้หัวขวดเอ้ยโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้คิวไม่ทัน ก็ใครที่อยากจะเล่นตามนะใครที่เบื่อ BVO นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมีตัวละครแบบ การ์ตูน ต่างๆนานาจากเกมต่างๆนานาเยอะมากเลยนะครับ ดูผมตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาดูดิมันผลักอ่ะมันผลักแล้วแบบ อย่าคิดว่าจะยืนเถียงกับโทริโกนะครับผมบอกเลย คุณผิดแล้ว โอ้ตัวมันทำอะไรมันไม่ได้อะ เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยมันมาชาร์จไม่ปล่อยไฟเหรออ๋อ ปล่อยแล้วผมได้แล้วนี่กดปุ๊บ เลือดเด้งครับโอ้โหยังโหดเลยครับ โทริโก้คุง ครับเอาก่อนดีจะเป็นคลื่นมัดตอกตะปู18 ดอก ปั๊บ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 ชาร์จนานจังวะ ชาร์จนาน ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ผมแบบลองเล่นแล้วจับดูไง อะไรวะเนี่ย ดาร์กอนดิว ตอนนี้มันเป็นช่วงเช้ามากเลยไม่มีใครเล่นผมเลยเล่นกับคนนี้แหละแรกหนึ่งหนึ่งกัน แต่แบบเบื่อบีโออะก็เลยมาลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ เพราะว่า BBO มันอยู่ที่ตัวละครนะครับมันไม่ค่อยได้พึ่งฝีมือสเต็ปอะไรเท่าไหร่นะ เย้ยเอาไม่โดนเชดดี้ เอ้ยเวลมันเวล9แล้วโอ้เวลเยอะมากเลยว่ะ โอ้ขนาดไม่ได้เบิ้ลสกอร์เนี่ย normal ธรรมดา50 คิว โอเคกูยอมแพ้ มึงไฟฉัน สู้กับฉัน แต่คนนี้แม่งเลือด นักสืบมันเลือดน้อย ตีมันตีมันไถโคตรแรงครับ โอ้ย คีบค่า เองตัวโคตรโหด นักสืบ skill มันดีนะ บอกเลือด จับกินนะ skill กิน ทำไม่มี skill พุ่งนะครับโอ้ถ้ามีพุ่งนี่ก็คงจะโหดมากเลย มา ดูดิเราจะสู้มันไหม เราจะสู้มันไหวไหม นะเสือ โอ้ อุ้ย เฮ้ยเรามีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เฮ้ยเรามีโล่ด้วยเราเปิดโล่เอ้ยเปิดโล่โอ้ตัวโคตรโกง เฮ้ยมีแบบเหมือน skill อาชาโดด้วยไอตัวไอโคตรโกงไง <laughs> ไม่มี skill อะไรคิว skill blink เอ มี blink นะ มี blink ผมว่าดีเลยนะ แต่โหดนะยืนได้นานดี เฮ้ยอันนี้อะไรวะ ฮีโร่เลเวล99อ๋อให้อะไรบ้างวะเนี่ย ใช้เหรียญ89เงิน 34,000โอ้คงจะเป็นสุดยอด item อะไรสักอย่างนะผมว่านะ แมรี่ ตกไหมไอเทมนี้ตกแล้วโอ้ไม่ตกน่าจะปาให้มันตกอ่ะ เก็บผมออกเสียงไอ้ฉากเลย วิ่งเร็ว วิ่ง วิ่งต่อยหน้ามัน มัดตะปู18ดอก เอ้ย มาแล้วนะซื้อ นะซื้อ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  โอ้ยมันชาร์จนานจังมันจะตายไปเลยนะซื้อ What อะไรครับ skill ยากเหรอ ฝากคนดีด้วย นักซื้อเยอะเอ้ยนักซื้อนักซื้อมึงนักซื้อ เอ้ยโอ้บอลจะเอ้ยบอลไฟนี่มันแรงมากเลยป่ะ เอ้ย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  เอ้ย บุ้ม มีโล่เว้ยมีโล่เว้ยมีโล่มีโล่มีโล่ ไอ้เหี้ยโคตรโหดโทริโกะ วิ่งตัวโกงมากเลยว่ะ เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อเอ้ยไหวไหมวะ จะไหววะ ลองดูดิ น่าจะได้นะ ดูดิตีธรรมดาก็ผลัก เถื่อน อ่ะ อิชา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  ผลักไปดิโอ้ยโอ้ตาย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  ผลักไปดิ กินเลือดโอ้โหแม่ง skill ติดตัวมึงโหดไปนะ เพราะว่า มึงโหดไปนะดูเลือดเฉยๆก็พอมึงก็โหดแล้ว ชิบหายกินไม่ไหม้ แป๊บนึงนะเหมือนเมียผม หุงข้าวแล้วข้าวไหม้แป๊บนึงนะ เลี้ยงข้าวไหม้เปล่า ผมมาแล้ว เมียผมจะทำข้าวไหม้มันมี skill เยอะอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill เวล25ได้ skill นะไม่ใช่เวล20นะครับ แต่ตัวละครมีหลายตัวเนี่ยชอบตรงนี้แหละนะ จ๋อ map ที่อาจจะเป็น map ที่มาล้ม อะไรนะ BBO ก็ได้นะครับแต่ map นี้เขาไม่พัฒนาแล้วดิ ไม่รู้ทำไมเขาไม่เล่นกันนะ เชื่อ โทริโกะมึงจะโหดไปไหน โอ้ยไปไหนวะเนี่ย skill R ใช้ mana 500 skill R ใช้ mana 500โอ้โห skill R ใช้ mana 500เห็นป่ะ ใช้เยอะชิบหายแล้ว mana ผมมีอยู่600เหมือนกับว่าจะบังคับให้ up อันนี้มั้งเนี่ยผมว่า โอเคเดี๋ยวออก Eye Off กันนะครับ map นี้ผมว่าออก Eye Off ได้เปรียบมาก เพราะว่าไอออฟมันก็บวกมานาด้วย ทำให้โซโรด้วยตีแล้วโซโร เห็นปะบวก AG 25บวก IN 25 Strength 25ว้าวบวกมานาอีก500นะครับ <laughs> อย่างดีเลยนะไอเทม ใครออกอันนี้นะ แรม บอกเลย แบบนี้นี่เหมาะแก่การออกไอออมากดูผมจะ skill R ครับไอ้มัตตปูมันวนกลับมาด้วยบึ้มโอ้โหอย่างโหดนะ อย่างโหดเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เชี่ย โคตรแรง บักนัสึดาโกนิว เฮ้ยตาอยู่ดีนะครับโทริโกะแม่งเถื่อนขนาด จะเถื่อนอะไรขนาดนั้นนะดิ แรนดอมเลย จะดีมากเลยนะถ้า อะไรนะเขาเรียก มันจะดีมากเลยถ้ามันมีเสียง skill แต่ไม่มีไง แล้วไฟล์แบบ4 MB เองยังไม่ถึง7เลยนะครับยังพัฒนาได้อีกเยอะเลยนะแต่ทำไมไม่ทำก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ย โอ้ย โหแม่งก็จะ skill มันมีตรงไหนไปได้วะโอ้ย ดาวนิวโอ้ย ไอ้นักสืบได้ฟาร์มแรมเลยเนี่ย เพราะว่าเจาะแบบนี้ก็สานต่อได้เลยนะ <laughs> แต่อาจจะแก้ตัวละครเก่าๆไม่ได้นะ แต่ อาจจะแก้ไอ้นี่ได้อยู่นะ ไม่รู้เลยขึ้นอยู่ความสามารถของคนที่เจาะ map แล้วทำ map มานะ เจาะ map สานต่อได้เลย <laughs> ตาคุณดิว เอา นัดซื้อตาคุณดิว เอ้ย เจอมัดปู เป็นคู่บินกลับเอ้ยเชี่ย มันขึ้นไปชาร์จอันนั้นมันเป็นอมตะด้วยเหรอ ปึ้งโอ้ยคัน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 วะ โล่ผมนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่โล่แม่ง โล่แตกแล้วก็จะเป็นระเบิด โอ้ดีแม่งผมว่าแม่งเวอร์ชันนี้แม่งต้องแบนนะมึงโทริโกะเนี่ยมึงโหดเกินไป ดูดิแม่งเลือดเด้งอย่างโหดเลยอะไรวะ มันเลือดเด้งไวจังวะ แล้วเสือเนี่ยมันเด้งเกินเด้งไวมากเลยอะ โหด โหดจัด แล้วนักสืบมี skill เลยๆวะเนี่ย สร้างด้วยนะ ฟาร์ม ระเบิดบ้มเป็นไงเป็นไงล่ะ ไอ้บอสตรงนี้โคตรโหดเลยนะ ไม่ไหว ตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อไปฟาร์มโกเลมเอ้า ปิด map ไว้เหรอ ปิด map ไว้ ปิดไว้ทำไมวะ อ๋อแบบฟาร์มโกเลมอยู่ไม่บอกหรอกนะอะไรอย่างงี้ป่ะ เวล60ว้าว ไปไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย นัตสึดากอนนิว เฮ้ยอะไรวะ โอ้โอเคเชี่ยอ๋อมันมาอย่างนี้นี่เอง โอ้โห โอเคยอมตาย เฮ้ยมันออกอะไรวะ คอสายฟ้าเหรออ๋อ มึงมาดิจากคนดิวนักสือจากคนดิว เจ้าจะมาสู้กับโทริโกะอย่างนั้นน่ะหรือโอ้โทริโกะเหมือนมันมีคอนสแตนต์อยู่ในตัวนะ ดูยืนไม่หลบเลยอะยืนตีธรรมดาเลย ไปมีไงต่อโอ้โหแรงจะได้นะเอามียิงไหมมียิงไหม มียิงไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยโอ้โห เอาได้คิว <laughs> ได้คิวเชย อะไรวะ อ๋อโอเคมันไหวแล้วมันไหวแล้ว ได้คิวเชย เดี๋ยวผมรอเวลเดียว โอ้ค้อนสายฟ้า มึงมานี่ มัน skill จะแรง คูณ strength ด้วยคูณ AG ด้วย โอ้แบบนี้เล่นยากว่ะ ต้อง ไม่เข้าใจที่มันทำไมทำ map ยุ่งยากอย่างนี้ ยืนตีไปนะยังไม่มี skill 25เนี่ยแม่งโหดไปไหนวะดูมันตะปูอุ้ยมันเป็นอมตะ โอ้โหสองดอกเป็นไงล่ะสองดอกสองดอกโอ้โห นัตสึดากอนนิว นัตสึ เจอโทริโกะ นักแดก สายแดก <laughs> สายแดก ตัวนี้แม่ง โทริโกแม่ง อย่างก๊อตเลย แบรนด์มันก็ดีนะ เพราะว่า อ้าว อ๋อลืม มาแล้วดากอนนิวนัตสึดากอนนิว ขนาดนัตสึมันได้ฟาร์มเวลตั้งเยอะ skill มันไม่เป็นอย่างนะ ดูดิ ดูตีธรรมดา โอ้ย โอ้ย ปังเป็นไงล่ะโอ้เกือบตายอยู่แล้วเนี่ยดูแล้วผมเพิ่มเลือดได้เพิ่มเลือดได้ มึง <laughs> ตัวเพียงโกง เอ้ยมันมาแล้วเว้ยมันโกรธแล้วเว้ยอ่ะยืนไปเมาส์ตีมาเลยเอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอ้ย รออยู่ เวล25มี skill ใหม่ อยากเห็น โอ้ย มาแล้วผมมี skill ใหม่แล้วครับมันคือโอ้โทริโกะล่างโดบยา หูเชี่ย โอ้โหแม่ง โคตรโหดเลย โทริโกะล่างโดบยา เอ้ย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 สู้มันสู้มันสู้มันพักไว้พักไป เอ้ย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  มาดิมาดิเอ้ยเอ้ยในบอสตรงนี้มันเอายากจังวะ อีก10 เขาเรียกว่าอะไรนะ QI เนี่ยจะได้เวลเยอะๆ เอ้ยมันคิวเรา มันคิวเรามันจะได้เวลเยอะผมอยากเห็นเวล25มัน ร้องมันร้อง เจอมา มาซากะ อ๋อ คิวเลย ดู โอ้โห ตีธรรมดา แม่งดูดิตีโคตรไม่ได้ skill แล้วดูดิผมเปิดเนื้อได้เนี่ย โอ้โห ไอออฟแม่งโหดมากเลยว่ะ โหดจริง ไอออฟสกาดิ แล้วใครจะชนะได้วะเนี่ยโทริโก มีตัวชนะได้ปะ ใครเคยเล่นแบบนี้ก็บอกผมหน่อยนะมีตัวไหนชนะมาได้ไหม เอา ตีปะ คิว เออ มา เอ้ยโอ้ทำไมต้องชาร์จผมไม่เข้าใจเลย นักสือดากอนนิวเอ้ย โอ้มา เออ ตีโคตรแรงเลย damage โอ้ดากอนนิวแม่งนักสือกากไปป่ะผมว่า เออ ที่พาแล้ว มาดิ เจอโทริโกะร่างโดบยา มึงไปไหนมาเนี่ย มึงไปไหนวะ RPG เนี่ยไกลขึ้น ดาก็ดิวโอ้โหเลื่อนแม่งเก่งเจอเดียว 6,000 แมปมันสมดุลไหมวะเนี่ย มาดิครับ skill ดิ skill โชว์หน่อย อุ้ย skill โชว์บอกให้ skill โชว์ มีอีกไหม นี่ไง โอ้ โหแรงใช้ได้โอ้ได้ เจอโทริโกะล่างโดบยาโทริโกะล่างโดบยาเอาเหี้ยไม่โดน มันตาม เฮ้ย skill เดียวนะเว้ย โอ้ตกเปลี่ยนแล้วโทริโกะเนี่ย ใครเป็น host ก็นะเป็นแบนไปนะ ตัวละครน่าจะ OP สุดๆใน map แล้วบ้างเนี่ย ตีธรรมดาดาบนิ้วแม่งแตกแล้ววะ skill R skill เดียวเด้อ อะไรกันครับเนี่ย มานี่ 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 ไอ้ดากอนดิวเอ้ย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  สั่งโร มาเลยดากอนนิวดากอนนิว เฮ้ย เอ้ยมาดีโอ้เกือบตาย เดินลงมาตรงนี้คอยดูนะ นั่นไง หมัดตะปู18ดอก ป๊อปป๊อปป๊อป ตามกลับมาพุ่ง ปังโอ้โหเรามีเพิ่มเลือดเต็มเรียบร้อย skill โอ้ดักแม่งโกงชิบหายเลย มานี่PVP โอเคก็ได้ GGG นะ ขนาดนักสื่อยังแบบอ๋อไม่ไหว ดูถ้าผมตีธรรมดาผมกด skill E เนี่ย อ้าย ยังไง โอ้ตายไหมเนี่ยตายไหมวะ อ๋อตายวะตายได้เยอะ ตายได้เยอะแต่ skill มันก็ไม่ได้แรงมากเลยนะ เจอโทริโกะผมล่างโดบยาเนี่ย โหดมากบอกเลย item ออกมาแค่นี้เอง ไม่ต้องมีคอนตรงคอนตันแล้ว อันนี้อะไรวะ อะไรละ3,000โอ้ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เจอโทริโกะล่างโดบยา หน่อยเป็นไงตายเรียบร้อย มึง เอ้ยเอ้ย แล้วคูดาบอย่างเร็วนะครับ ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ผมก็แนะนำนะครับว่าแบนมาซะโทริโกะ เฮียโกงชิบหายเลย มาดี เฮ้ยโอ้โหตีธรรมดาเนี่ยตีธรรมดา มาดี เรียบร้อยกินเลือดเต็มเลย <laughs> นักสืบที่ทำมาบอกกูทำอะไรวะเนี่ย ยังมีอีกอยู่ มันตะปู โอ้โห คิวเดียวแตกเลย skill เดียวอะ แตก <laughs> ดีละ โอเคก็ใครที่อยากจะเล่นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับบ๊ายบายทุกคน